สวัสดีครับก็มาพบกับผมและ
ซึ่งนักเรียนในห้องที่กำลังถูกรูปปั้นหุ่นยนต์ครับได้เสริมกลุ่มและทุกอย่างก็กลับสู่ความปกติอีกครั้งเซอร์ซีกับเบนก็ออกไปสังสรรค์กันตามปกติในตอนเย็น
สวัสดีครับก็มาพบกับผมคนเดียวคนเดียวปัจจุบันสับกันทนนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม FC mobile เหมือนเดิมดูทีม
โดยมีสไปค์อีเทอร์นอลอีกคนนะครับ
อ้าวฟิโก้
ไปเป็นเพื่อนด้วยกันในวันนั้นเบนคุยเรื่องแปลกๆกับเซอร์ซีและกล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นแม่มดของด็อกเตอร์สเตนจ์เพราะตั้งแต่ที่คบกันมาเขาเจอเรื่องแปลกๆมากมายครับ
อีโต เล่น
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าที่เปลี่ยนเป็นกาแฟแถมตอนที่เธอเมาเธอยังเคยบอกว่าแมลงสาบของเธอบินได้
หมดนี้มัน เล่นเล่น มา
เซอร์ซีก็พยายามบ่ายเบี่ยงครับ ว่านายคงเมาไปเองแหละแฟนของฉันเป็นนักปรุงอาหาร และทั้งสามคนก็เดินทางกลับบ้านกันตามปกติ แต่ว่าอยู่ๆก็มีดีเวียนตัวหนึ่งได้เข้ามาจู่โจมพวกเขา จึงทำให้เบนตกใจ เซอร์ซีกับสไปค์ไม่มีทางเลือกต้องใช้พลังมาสู้กับดีเวียนตัวนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่อีเทอร์นอลทุกคนจะเกิดมาเพื่อสู้พอดูอย่างพลังของทั้งสองคนนี้พลังของสไปค์เป็นการสร้างภาพลวงตาส่วนพลังของเซอร์ซีเป็นการเปลี่ยนแปลงสสาร
โอ้ มีสัน ลุยฟิโก้ มาฮะ โอ้ย
แค่พลังของทั้งสองคนไม่เพียงพอต่อการต่อสู้กับดีเวียนตัวนี้ได้เลย ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรดีเวียนตัวนี้ดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นๆ
มาฮะ ยูซีพีโอ
ที่พวกเขาเคยสู้ในอดีตจนในที่สุดครับ
ยูซี
พวกเธอทั้งสองก็ฆ่าเสือท่าโดนดีเวียนจัดการไปได้อีคาเลียสตอนนี้อีเทอร์นอลที่แข็งแกร่งที่สุดในทีม
เลี้ยงหลบเอ้ย
ถ้าไม่ช่วยเหลือพวกเขาคนนี้ได้ทันครับ เธอกับอีคาเลียสที่มีความแข็งแกร่งเป็นธรรมดาแต่สามารถบินได้และมีตาเลเซอร์
แหลก รู้สึกแหลกยังไงไม่รู้
ซึ่งเจ้าดีเวียนตัวนี้ก็ทำให้อีคาเลียสถึงกับเหงื่อไหล
ชึบ
แต่
อ๋อ
เจอกับดีเวียนคู่ปรับของพวกเขาทำให้มนุษย์สองคนเลยไม่ไหวได้ อีคาเลียสจึงทำได้เพียงแค่ไล่ให้มันหนีไป เบนในตอนนี้เขาได้รู้ความจริงทั้งหมดเลยว่าแท้จริงแล้วแฟนสาวของเขาก็คืออีเทอร์นอล
ไปฮะ ยูซีพีโอวิ่งมาแล้วจังหวะนี้เลี้ยง
มีอำนาจมากมายขนาดนี้ที่แท้แฟนสาวของเขา
แล้ว หลบฟิโก้เอซิโก้แล้วจังหวะนี้ส่งให้ลาอูแล้ว
ก็ อีคาเลียสนั่นเองเบนก็เลยเกิดเบนถามกับเซอร์ซีครับว่า
เฮ้ย ลำหน้า
ทำไมไม่เลือกสู้กับทางมนุษย์อีเทอร์นอลตัวไม่มาช่วยสู้
เอ่อ ลำหน้าไหม
เซอร์ซีก็เลยบอกว่าพวกเราได้รับคำสั่งไม่ให้เข้าแทรกแซงความเป็นไปของพวกมนุษย์
เงี้ยว
เว้นแต่มีพวกดีเวียนเกี่ยวข้อง เพราะถ้าหากเราช่วยมนุษย์ในทุกเรื่อง
ชิบพิบ
พวกเขาก็คงไม่เห็นพวกเขาเป็น
โอ้
ตรงนี้ ที่พวกเรามาอยู่ที่นี่เพราะยังไม่มีคำสั่งให้กลับบ้านก็เท่านั้นเอง แล้วเซอร์ซีครับก็ได้บอกลาเบนเพื่อเริ่มต้นภารกิจครั้งใหม่ซึ่งอีคาเลียสได้บอกกับทุกคนว่าเราทุกคนในตอนนี้จะต้องรวมพลังกันอีกครั้ง
แบ็คแฮม โอ้ยแหลกว่ะ
และคนแรกที่จะต้องไปหาก็คือหญิงคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าเอแจ็คเธอเป็นหัวหน้ากลุ่มของอีเทอร์นอลนั่นเองที่ภาพเหตุการณ์จะเกิดย้อนกลับไปในอดีตห้าร้อยเจ็ดสิบห้าปีก่อนคริสตกาล
มาฮะเอ้ยกาตูโซ่กาตูโซ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยลาเมโลลาเมโล ลาเมโล
ที่กรุงบาบิโลนศึกครั้งใหญ่ของเหล่าอีเทอร์นอลที่ได้ร่วมกันสู้เพื่อล้างบางพวกดีเวียนของอาฮีบอกได้เลยครับว่าการฆ่าพวกดีเวียนด้วยพลังของพวกเขาไม่ใช่เรื่องยากเลยครับพวกอีเทอร์นอลมีเรื่องสิ่งที่ได้เรื่อง
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เออโคตรโหดเลยว่ะ สมิ แบ็คแฮมแบ็คแฮม
ว่าพวกเขาพยายามฆ่า ทีมทั้งเจ็ดคนที่พวกเราทราบกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เริ่มจากอาธีน่ายอดนักรบที่เก่งกาจที่สุดในการต่อสู้ระยะประชิด
นะหลุดคอต้า หลุดคอต้า
เธอมีพลังของจักรวาลที่สามารถเสริมสร้างอาวุธได้ตามใจ
ตกลงมันเดส
เป็นจักรวาลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
แล้วจังหวะนี้ปั่น
และ โตมีพละกำลังสูงและมีความคล่องที่แข็งแกร่งทรงพลัง ฮิคารี เธอมีสติปัญญาเป็นเลิศเธอสามารถวิเคราะห์และร่างได้ดียอดเยี่ยม
ยับสตัม อืม
มันก็สามารถอ่านรู้ถึงความสั่นสะเทือนของเสียงที่อาจมีคลื่นความถี่ต่างๆได้และยังมีความสามารถเร็วระดับจักรวาลด้วยครับ
เออ
คิงโก หนุ่มสายฮาประจำทีม สามารถสร้างคลื่นพลังคอสมิกออกจากปลายนิ้วและยิงมันออกมาได้ ยูวิกหนุ่มน้อยหน้าตาดีที่มีความสามารถด้านพลังจิต เขาสามารถควบคุมจิตใจของมนุษย์ได้ดังใจ ฟาสโทสมีความสามารถด้านสติปัญญา เขาสามารถเปลี่ยนพลังต่างๆในร่างกายให้สร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมที่เกินกว่าจะจินตนาการได้
ชิบ โอ๊ย
และอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเอแจ็คเป็นความแข็งแกร่งของร่างกายที่แข็งแกร่งโดดเด่นและทีมคิงโกของเราติดตาม เธอนั้นสามารถเป็นสายต่อสู้ที่ทรงพลังมาก และก็เป็นเพียงคนเดียวครับที่สามารถผูกขาดกับเซเลสเชียลยักษ์ใหญ่ในอวกาศได้เพื่อคอยรับฟังคำสั่งต่างๆของเขาตั้งแต่ในอดีตต่างๆเรื่อยมา
มาฮะเอ้ย
มีเชน
เอ้ยสตัมว่ะเฮ้ยยับสตัม
ซึ่งผมคิดว่าเขาต้องมาจากดาวดวงนี้ให้มันมาก
เอ้ย
เตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ส่วนสไปค์เซอร์ซีและอีคาเรียสพวกเขาน่าจะรู้พลังของพวกเขากันดีอยู่แล้วนะครับ
แคปดิวิลล่า จังหวะนี้
ตั้งแต่ต้นเรื่องและในช่วงเวลานี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญ
เอ้ย
คือจุดเริ่มต้นแห่งความรักระหว่างอีคาเรียสกับเซอร์ซีที่มีให้กันมานับเป็นพันๆปี
โอเค
ตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อครับ หลังจากที่เซอร์ซีกับพวกได้เดินทางมาถึงที่สปาร์ตา
มาฮะจังหวะนี้ลาอุนลาอุน
ที่มา
ลาอุนวิ่งวิ่งวิ่งลาอุนลาอุนแล้วจังหวะนี้ปั่นโค้ง
ที่เอแจ็ค เรื่อง ที่นี่เลยและเขาก็พาคิงโกเข้าไปดูที่สปาร์ตา
ปั่นโค้งโค้งเข้าเอ้ย
เอแจ็คในตอนนี้ก็กลับไปแลกกับเอแจ็คกับเอเลียนไปแล้ว
เดี๋ยว
ซึ่งอีคาเรียสนั้นรู้ตัวเขาก็รู้ในทันทีครับว่านี่เป็นฝีมือของดีเวียนไม่ผิดแน่ๆ เซอร์ซีนั้นดูเหมือนว่าจะเสียใจมากที่สุดเพราะเอแจ็คนั้นคอยดูแลทุกคนในทีมเสมอมา
เอ้ย
และเธอก็ไม่เคย
เอ้ย
ว่าทำไมถึงไม่มีใคร
ฮ่า
แต่ในทันทีครับที่อยู่ๆก็มีลูกแก้วกลมปริศนาได้ลอยออกมาจากหลังของเอแจ็คพุ่งเข้าสู่ร่างของเซอร์ซีในทันทีซึ่งเจ้าสิ่งนี้แหละครับ
เออ สมเหตุสมผล กาซิยา เก้าสาม เมฟ้า
คืออีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เซอร์ซีสามารถติดต่อกับอาวิเชนได้ก็เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอเลยครับที่ได้คุยกับอาวิเชนยักษ์ใหญ่เซเลสเชียลมันได้บอกกับเซอร์ซีว่าใกล้ถึงเวลาการอุบัติแล้ว
สิบไม่ได้ก็ อืมปกติ
ซึ่งทุกคนในทีมก็สงสัยครับว่าสิ่งที่เซอร์ซีเห็นนั้นใช่อาวิเชนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเธอนั้น เป็นโลกแมคยูรี่โลกที่เป็นที่อยู่ของ
เฮ้ย ฮะ วี เค อาร์ มันเซฟไม่ได้ได้ไงวะ
ตอนนี้ที่อยู่ของ
ไม่จริง
ก็บางคนต้องการจะแทรกแซงความปลอดภัยของความวุ่นวายในครั้งนี้ให้มันยุติลง แต่ทว่าคำสั่งของอาริเชนก็ชัดเจนครับ และเอแจกก็พยายามควบคุมทุกคนห้ามแหกกฎโดยเด็ดขาด แต่ปัญหาในตอนนั้นก็คืออยู่ดีทีน่าก็มีอาการแปลกๆโดยมีอาการของเอแจกควบคุมตัวเองไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย ว้า
ใช้พลังที่มันไม่เคยมี
ว้า
ควบคุม
พี่โก้
กิล
อะ
กิลกาเมปล่อยเข้าไปที่น่าจะสลบไปก่อนที่จะ ขึ้นมาอีกครั้งที่ห้องครับที่ได้มีทุกคนมาล้อมวงเอแจกก็ได้บอกว่า ทีน่าเป็นอยู่นั้นมันเรียกว่าแมคยูรี่ที่เกิดจากจิตใต้สำนึกที่แตกสลายด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมความทรงจำและทางเดียวที่ทีน่าจะรักษาได้ต้องพาเธอไปลบความทรงจำทั้งหมดครับแต่ว่าเธอนั้นจะลืมทุกอย่างที่ผ่านมาซึ่งทีน่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นกิลกาเมสก็เลยอาสาครับว่าตั้งแต่วันนี้ไปเขาจะดูแลทีน่าเองคอยควบคุมเธอเมื่อมีอาการกำเริบซึ่งเอแจกก็เลยตกลงครับแต่ทว่าอาการป่วยของทีน่านั้นไม่ใช่ข่าวร้ายเดียวในวันนี้ครับ
อืม อืมอืม อืมอืม
ลูอิ ควบคุมอีกต่อไปแล้วเพราะเขาต้องการให้มนุษย์อยู่ด้วยความสงบสุขเพียงการใช้พลังจิตของเขาในการควบคุมแต่เขากลับทำไม่ได้เพราะคำสั่งของอาริเชนลูอิจะไม่ฟังใครสั่งอีกต่อไปแล้วเขาจะเลือกเดินตามทางของตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งนั่นแหละครับทำให้เอแจกเนี่ยไปคิดอะไรบางอย่างได้ในตอนนี้เรากวาดล้างพวกดีเวียนไปหมดแล้ว
อีกเกม มา อีกแบบหนึ่ง
แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเราจะต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วเลยให้ทุกคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองก่อนที่เหตุการณ์จะตัดกลับมาในปัจจุบันซึ่งในตอนนี้ทั้งสามคนได้เดินทางมาหากิงโก้เป็นที่เรียบร้อย
มา โอ้ เจอโอเจอคน เจอ
เรียกได้ว่า
เจอโอ
โก้น่าจะเป็นคนที่โด่งดังระดับโลกเพราะเขานั้น
อา เจอคนโอวีอาร์เก้าสิบ
เป็นนักแสดงแนวหน้าของวงการฮอลลีวูดมาเป็นร้อยปี
ห้าแน่แน่ ไม่เหลือเก้าสิบสาม
ซึ่งในตอนนี้กำลังถ่ายหนังเรื่องใหม่อยู่ และพอกิงโก้ได้รู้ข่าวร้ายเรื่องเอแจกเท่านั้นแหละครับ
What?
เขาก็ละทิ้งทุกอย่างในทันทีเพื่อกลับมาร่วมทีมกับทุกคนอีกครั้ง โดยมีลุงกาลูมชายชาวอินเดียที่เป็นคนรับใช้คอยติดตามถ่ายสารคดีต่างๆของเหล่าอีเทอร์นอล
ไปครับ จังหวะนี้ อี ซี พีโอ วิ่งมาแล้วสับหลอก
ระหว่างการต่อสู้โลกในครั้งนี้
แล้ว
และเป้าหมายของทุกคนต่างก็
เล่งเชงมาแล้ว จังหวะนี้วิ่ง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 
เลย ช่วยกัน
จังหวะนี้
ที่
หมุน ไม่โดน ง่ายๆเมื่อกี้เมื่อกี้เออ
ทะเลทราย เรื่องนี้
เออใช่ครับ
และสงบมานานหลายปีส่วนทีน่า
อุ้ย
นั้นกำลังมองโลกแมคคิวรี่อยู่บ่อยๆครับที่เธอบอกว่า
อุ้ย ลูกปั่นโค้ง
ไปพูดถึงดาวดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าเซนจูรี่ซิกที่เธอได้บอกว่าดาวดวงนั้น
แต่ไม่โค้ง ปั่นโค้งแต่ไม่โค้ง
ทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่และหลังจากนั้นไม่นานทั้งดาวก็แตกสลายพวกเราทุกคนล้วนตายกันหมดซึ่งต่อมาก็ได้สไปซ์ที่ได้ใช้พลังดวงตาของเธอในการคืนความทรงจำให้กับทีน่าจนเธอเริ่มมี
กระตุ กวะ ไปเดิน ว้าย
และตั้งแต่ที่เซอร์ซีให้ลูกแก้วเธอมาอยู่ในตัวเธอค่อนข้างกังวลเป็นอย่างม
ฮะ
ก เธอไม่รู้จริงๆว่าต้องทำอะไรบ้าง แม้แต่การเปิดใช้งานลูกแก้วดวงนี้เพื่อติดต่อกับอาลีเชนเธอก็ทำไม่ได้เลย
เฮ้ย ลาอุน ลาอุน
ทำให้เธอตอนนี้
ฟันโค้ง
เลย เธอยังคงว่าจะดี
ช่างเถอะ
ซึ่งก็ปรากฏว่าได้ผลครับ เซอร์ซีได้เปิดใช้ลูกแก้วดวงนั้นเพื่อให้ติดต่อสื่อสารกับอาลีเชนได้อีกครั้งซึ่งเธอก็ไม่รอช้าเลยครับ เธอได้ยิงคำถามกับอาลีเชนว่าใกล้ถึงเวลาที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ อาลีเชนก็เลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เซอร์ซีได้ฟังตั้งแต่ต้นครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ย ราชิซ่า
ถูกเรียกว่าการอุบัติ มันคือการก่อกำเนิดของเซเลสเชียลตัวใหม่ในรอบพันล้านปี ที่ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วอาลีเชนกับเซเลสเชียลตัวอื่นๆ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ชิ
ได้ส่งเมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูกตามดาวเคราะห์ต่างๆ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตฟูมฟัก
เย้
รอจนถึงวันที่ดวงดาวต่างๆนั้นมีประชากรมากพอ
อะไร
ให้เซเลสเชียลตัวใหม่ได้สูบพลังหลายพันล้านชีวิตในดาวดวงนั้น ก่อกำเนิดเป็นเซเลสเชียลร่างสมบูรณ์ อาลีเชนก็ยังบอกอีกครับว่า สิ่งนี้อาจจะฟังดูโหดร้ายไปหน่อย แต่การก่อกำเนิดของเหล่าเซเลสเชียลแต่ละตัวนั้นมีความสำคัญที่ได้เปิด
อืม เอ้ย เอ้ยโน
พวกเขามีความสามารถในการสร้างจักรวาลขยายกาแล็กซี่ได้อีกมหาศาล
อุ้ย
ก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาทดแทนได้มากมายเป็นไม่ถ้วน
เล่นกับแล้วจังหวะนี้ หมุน
ซึ่งความคิดของเซเลสเชียลครั้งนี้
แล้ว ลำโอ้ย
คือ ที่เขาให้ทำไม แต่ก็ไม่ใช่ความจริงเดียวที่อาลีเชนได้บอกกับเซอร์ซี เขายังได้บอกถึงต้นกำเนิดของอีเทอร์นอลด้วยว่า
อ่ะฮะ
พวกเขาไม่ได้มีบ้านเกิดมาตั้งแต่ต้น
เฮ้ยเฮ้ย
อีเทอร์นอลนั้นเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ตัวหนึ่งครับ
เอาว่ะเฮ้ยแย่งบอลมาได้
ที่ได้ถูกเซเลสเชียล
ตักสน้อย
เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาธุรกิจต่างๆ ซึ่งหลังจากที่เซอร์ซีได้รู้ความจริงทั้งหมดครับ เธอก็ไม่รอช้า
เอ้ย
เอาเรื่องนี้มาบอกทุกคนให้ได้รู้ว่าในตอนนี้
เปิดตีส่งให้ยูเซบิโอเออ
โลกที่เรากำลังยืนอยู่ใกล้จะเป็นจุดจบในอีกไม่นาน เราจะต้องหยุดมัน แต่บอกได้เลยครับว่าไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยกับเธอ แต่เซอร์ซีก็ยังคงยึดมั่นครับ ว่าเธอไม่อยากให้โลกถูกทำลาย เธอบอกว่าต้องมีทางอื่นที่เซเลสเชียลจะก่อกำเนิดได้โดยไม่ต้องทำลายล้างโลก โดยงานนี้เราอาจจะต้องพึ่งดูอีก ว่าแล้วทุกคนก็ออกเดินทางกันอีกครั้งมุ่งหน้าไปที่ดาว
เฮ้ย ยูเซบิโอจังหวะนี้วิ่งมาแล้ว
ที่ ที่
power
ประชากรที่อยู่ที่นี่อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกครับ เพราะคนเหล่านี้อยู่ภายใต้การควบคุมของดูอีก ทุกคนไม่มีใครได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง แต่เมื่อดูอีกได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาตัดสินใจไม่เอาด้วย
อ่ะเอ้ย เอ้ย
เขาจะบอกให้ฉันใช้พลังจิตในการสั่งให้เซเลสเชียลมันหลับลงเพื่อให้อีกพยายามเพื่อมันจะได้มีความสามารถของฉันเองแต่ทำไม่ได้
เอาว่ะ อืม
ทำให้คนในทีมถึงกับจนปัญญากันเลยทีเดียว แต่ในระหว่างที่ทุกคนไม่ได้ระวังตัวกันอยู่นั่นเอง ดีเวียนได้กลับมาอีกครั้ง และในรอบนี้ไม่ได้มาแค่ตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ย เปิดตีเปิดตี เปิดตีว่ะเฮ้ยเปิดตีวิ่งมาวิ่งวิ่ง ปัง
ส่วนทีน่าในตอนนี้อาการแม็กฟิวรี่ก็ดันกำเริบต้องมาลำบากกิลกาเมสที่ต้องคอยปกป้องเธอ
เออโอ้
ส่วนแฮมเบอร์ก็พยายามยิงพลังคอสมิกใส่พวกดีเวียนอยู่เรื่อยๆทุกคนช่วยกันผสมผสานความสามารถต่างๆ
มาเอ้ยยูซีบีโอ ยูซีบีโอวิ่งมาแล้ว
เพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งแฮมเบอร์ก็เป็นกำลังหลักของทีมเอเชีย
แล้ว จากวันนี้ ยูซีบีโอวิ่งมาแล้วปั่น โอ้
เซซีนั้นทำให้ทุกคนในทีมถึงกับประหลาดใจ เพราะในจังหวะที่เธอนั้นกำลังจะถูกเล่นงาน พลังในการเปลี่ยนแปลงสัตว์
เอ้ย
เธอกลับสามารถใช้กับสิ่งมีชีวิตได้เลยเปลี่ยนให้ดีเวียนตัวหนึ่งกลายเป็นต้นไม้ได้ครับ ซึ่งปกติแล้วเธอไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ตัดฉากกลับมาที่ดีเวียนตัวใหญ่
เอ๊ะ
มันดันเล็งไปที่ทีน่าครับ
ฮะ
จึงทำให้กิลกาเมสเป็นเพียงคนเดียวในตอนนั้น ที่เอาตัวเองเข้าไปขวางการโจมตีของมัน แต่ก็ถูกมันโจมตีกลับจนโดนมันสูบพลังของเขาจนเกือบหมดตัว ดีเวียนที่ได้สูบพลังของกิลกาเมสเข้าไป ในตอนนี้มันก็เริ่มวิวัฒนาการอีกครั้ง จากสัตว์ไร้สี่ขาก็กลายเป็นสัตว์สองขา
มาโยโกโชตา
มีสติปัญญามากขึ้น และที่สำคัญ
โอ้
เลยชอบได้อีกด้วย
โยโกโชตายังไม่ได้เล่นแหละ
พวกดีเวียนก็แค่อยากจะมีชีวิตรอดไป
จะได้หนึ่งตัว
พวกอีเทอร์นอลมาจัดการพี่น้องตระกูลดีเวียนไปมากมาย เราจะกลับมาแก้แค้นอีเทอร์นอลทุกคนในอดีต และแค้นนี้จะต้องชำระกว่าที่อิคาเรียสกับคนอื่นๆในทีม จะเข้าไปช่วยกิลกาเมสได้ก็สายเกินไปแล้วครับไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้ตายไป ซึ่งหลังจากการจากไปของกิลกาเมส เซอร์ซียังคงไม่เลิกลงความตั้งใจของเธอ
เย้
ที่จะยุติการวิบัติในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าดูอิกจะออกปากเองเลยครับว่าลำพังแค่พลังของเขานั้นคงไม่ไหวที่จะหยุดเซเลสเชียลได้
เอ้า อะไร เอ้
งานนี้เราอาจจะต้องพึ่งฟาสโทสเพราะเขาอาจจะมีวิธี
ย
และต้องบอกก่อนนะครับว่าฟาสโทสนั้นเคยเสียศรัทธาในตัวมนุษย์มานานกว่าร้อยปีแล้ว หลังจากครั้งหนึ่งที่เขาได้เคยช่วยแบ่งปันวิทยาการเรื่องนิวเคลียร์ให้กับพวกมนุษย์ กลับกลายเป็นว่าพวกมนุษย์กลับเอาความรู้พวกนั้นพัฒนาเป็นอาวุธ เกิดเป็นสงครามนิวเคลียร์จนมีผู้คนต้องล้มตายไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงที่บ้านของฟาสโทสพวกเขาก็ต้องพบกับความประหลาดใจ
ย่อ
เพราะในตอนนี้ฟาสโทสนั้นได้มีสามีกับลูกชายเป็นที่เรียบร้อย
โอ้
แถมยังคงใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์อีกต่างหาก
เดี๋ยวอุ้ย
ไม่เหมือนกับคนที่หมดศรัทธาเลย
เจอโอบี เจอโอบีอาร์ประมาณน่าจะประมาณสักร้อยสี่
ฟาสโทสก็เลยบอกว่าการมีครอบครัวนี่แหละความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
เจอโอวีอาร์ร้อยสี่
ซึ่งงานนี้ครับเซอร์ซีได้ขอให้ฟาสโทสนั้นเอาด้วย
มาร้อยสี่ ว้า
ตอนแรกฟาสโทสก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยสักเท่าไหร่
ฮะ
แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะไปช่วย
โอ้ เรื่อง
และแล้วครับ แผนการปลุกยานโดโมก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ซึ่งเขาพวกเขาขึ้นมาบนยาน
ไม่เป็นไรแต่เรามีลูชิโก้
ทั้งเจ็ดคนก็ได้เจอกับมาร์ที
ฝั่งนั้นมี ฝั่งนั้นมีริวอลเดอร์แต่เรา
ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธออาศัยอยู่ในยานลำนี้มาตั้งแต่แรก
แต่เรามี ลูชิโก้
และเธอก็ได้พบกับโซแต่เมื่อเธอได้รู้ความจริงว่า
ลูชิโก้เลย
ตัว
ลูชิโก้ลูชิโก้จิ๊บ
พลังยานและ
ปัก
ทีน่าก็เป็น
โอ
ส่วนคนที่มีชีวิตอยู่ก็ได้มารวมตัวกันครบสมบูรณ์อีกครั้งโดยมีฟาสโทสเป็นกำลังสมองของทีมที่คอยคิดหาวิธีการหยุดเซเลสเชียลให้ได้
้ ฮะ โอ้
ว่าแผนมีอะไรบ้างครับฟาสโทสได้บอกว่าลำพังแค่พลังคอสมิกในตัว อีเทอร์นอลสองคน อีคิวที่ใช้อยู่เซเลสเชียลนะครับพร้อมกับเจนะครับ ว่าพลังของพวกเราทุกคนรวมกันเป็นหนึ่ง จนทำให้ตอนนี้อีคาเลียสใช้พลัง
ว้า
ว่าเขาจะพยายามให้เซเลสเชียลของตัวนั้น
โอ้ยโอ้
เป็น
ยโอ้ย
สัญญาว่าเขาจะได้กลับมา
ลาอูอุ้ยลาอูร้อยห้าจริง
เพราะว่าเขาเป็น พิเศษ
โอ้ย
ของพวกเรือ
ตีนขวาโอ้
ก็เลยถูกทะลวง
แม่
แต่ทว่าโลกหายนะครับย้อนกลับไปหกวันก่อนหน้านี้ที่บ้านของเอแจ็คครับที่ในตอนนั้นเธอยังมีชีวิตอยู่นะครับอีคาเลียสได้เดินทางมาเพื่อปรึกษาเรื่องการอุบัติในตอนนั้นเรียกได้ว่ามีเพียงแค่อีเทอร์นอลสองคนนี้เท่านั้นที่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเอแจ็คบอกว่าในตอนนี้เราเหลือเวลาอีกเจ็ดวันการอุบัติมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากที่เขาได้ประสานกำลังใจกับวิ่งหนึ่ง
ถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงน่าจะคมกว่านี้ ฟาเบียน ลุย เฮ้ย เฮ้ย ปั่นกูโอ้
เรนเจอร์เอแจ็คก็มีพลังเหมือนกันแต่ทำให้ในตอนนั้นโลกก็มีมากเกินพอที่จะทำให้เซเลสเชียลนั้นสืบพลังของโลกเขาแต่ว่าในตอนนี้พลังของเขายับยั้งการอุบัติที่เกิดขึ้นอีกครั้งได้
นอกกรอบเขตโทษ
เอแจ็คก็บอกกับอีคาเลียสว่าเธอจำเป็นต้องบอกเรื่องนี้ให้กับทุกคน้ในทีมเพื่อให้พวกเขาได้ตัดสินใจครับว่าจะทำยังไงต่อไปซึ่งหลังจากที่เอแจ็คได้ยินเรื่องนี้ความคิดของเธอนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปเธอรักโลกมนุษย์ครับและไม่อยากให้มันถูกทำลาย
เฮ้ย โอ โอ้ โอ้ เออ เออ
อีคาเลียสเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่รอช้าก็บอกว่ามีบางอย่างที่เธอนั้นจะต้องดูอีคาเลียสก็ได้พาเอแจ็คไปที่ขั้วโลกครับ
เอ้ย เอ็นดิกเอ็นดิกอ่ะเอ็นดิก
ได้เจอกับดีเวียนกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งตื่นขึ้นมาจากธารน้ำแข็งที่ละลายจากภาวะโลกร้อน
ฮึบ อ่าไปไปไปยูซีบีโอ ยู ซี บี โอ
เอแจ็คนั้นพวกดีเวียนกลุ่มหนึ่ง
ว้า
แต่ทว่าเขาก็ไม่ต้องสงสัยพลังงานของเอแจ็คเชื่อว่าต้องมีทางเดียวอีเทอร์นอลนะครับก่อนการอุบัติจะต้องเกิดขึ้นก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาในปัจจุบันเซอร์ซีรับรู้ถึงการอุบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น
นี่บอล ตุงตะตะตุงตะตะตุงตุงตะตะตุงตะ
เอเขาบอกทันทีวิ่งไปหาเขาการอุบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาวิ่งด้วยความเร็วเหนือแสง
สามประตูในครึ่งเลย
ใช้เวลาไม่นานเธอก็มาถึง
เอ๊ะฮู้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  ปึ๊บ ฮึบ เฮ้ย จางวันนี้เราวิ่งมาแล้วปั่นโค้งช่วงขาดังเปง
สร้างเครื่องมือที่มีชื่อว่า
ว้า
ที เอ็ม แต่ว่าตัวเองนั้นเกิดเข้ากับทุกคนแต่ยังไม่ทันที่เครื่องนี้จะถูกสร้างเสร็จอิคาเลียสก็เห็นว่าจะปล่อยเรื่องนี้ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเขาจึงเข้าไปขัดขวาง
เอ้ยหลุยโก้
พร้อมกับทำลายเครื่องมือของฟาโคสคิงต่อหน้าทุกคนพร้อมกับประกาศกร้าวว่าการอุบัติในครั้งนี้จะต้องเกิดขึ้น
อ๋อ หลุย จางมานี้เอ้ย
เพราะว่าฉัน มีชีวิตเพื่ออาริเชนอย่าให้ฉันต้องทำร้ายพวกนายเลยแต่ตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะครับว่าไม่มีใครสามารถสู้อิคาเลียสได้สักคนอิคาเลียสก็เดินจากไปโดยมีสไปค์นั้นก็ขอติดตามเขาไปด้วย
ฮะ เฟียว
และจริงๆแล้วเธอก็หลงรักอิคาเลียสบอกได้เลยครับว่าในตอนนี้ทุกคนน่าจะสิ้นหวังกันเลยทีเดียวการอุบัตินี้จะต้องเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่ามีทาง
ฮึบ ไป เฮ้ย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  power
มันเป็นเพียงทางเดียวที่ตอนนี้
แวแวแว
ฟาโทสก็บอกว่ายังมีทางอยู่ โดยต้องใช้ลูกแก้วกลมของเซอร์ซีที่ใช้ในการเชื่อมต่ออาริเชนมาดัดแปลงให้เป็นการเชื่อมต่อพวกเราทุกคนแทน เพราะว่าถ้าใช้มันฟาโทสอาจจะยังสร้างเครื่องยูนิมายได้สำเร็จ
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว
และเราอาจจะหยุดการอุบัตินี้ได้ทัน ว่าแล้วฟาโทสก็จัดการสร้างเครื่องยูนิมายขึ้นมาติดตั้งให้กับอีเทอร์นอลทุกคนที่ยังคงหยัดอยู่ในตอนนี้
ฮะ อาอูเนย
เพื่อยุติการอุบัติให้สำเร็จ พร้อมกับเริ่มต้นการเดินทางไปที่ภูเขาไฟใจกลางทะเล สถานที่ที่จะเกิดการอุบัติในครั้งนี้ โดยที่จะให้ดีใช้พลังทำให้เซเลสเชียลหลับ และเมื่อทุกคนเปิดใช้งานยูนิมายซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลครับ การอุบัติในครั้งนี้ค่อยๆยุติลงอย่างช้าๆแต่ว่าในตอนนี้อิคาเลียสก็เข้ามาต่อสู้
เฮ้ย แย่
ซึ่งเป็นศัตรูจนทำให้กระบวนการทุกอย่างในตอนนี้ต้องหยุดชะงักลง การอุบัตินี้กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปครับ ซึ่งนั่นทำให้มัคคลีถึงกับโกรธจัด เธอได้ใช้พลังความเร็วของเธอในการเล่นงานอิคาเลียส
โชต้า ยังไม่ได้ลงเลย
ในขณะที่ดีอิกนั้นเจ็บหนักเกินไปจนใช้พลังไม่ไหวหยุดต่อไปแล้ว บางอย่างก็ทำที่ทำให้
โอ้
อยู่ที่เซอร์ซีครับที่ก็คงก็เริ่มรู้แล้วว่าพลังของเธอในตอนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงสสารที่มีชีวิตได้ และถ้าได้ใช้พลังของอีเทอร์นอลทุกคนเธออาจจะเปลี่ยนเซเลสเชียลให้กลายเป็นอย่างอื่นได้
เดี๋ยวก็โชต้า
ในขณะที่การต่อสู้ของเหล่าอีเทอร์นอลเป็นไปอย่างดุเดือด อิคาเลียสเป็นเพียงคนเดียวที่ต้องรับมือกับอีเทอร์นอลคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทีน่าที่เก่งกาจเรื่องการต่อสู้และยาน
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละเฮ้ย
มัคคลีที่ใช้ความเร็วเหนือแสง
เฮ้ย
และฟาโทสที่ใช้เครื่องมือในการต่อสู้ผสานเพื่อจะหยุดอิคาเลียสไม่ให้ไปกวนเซอร์ซีได้ ส่วนในงานนี้พวกดีเวียนที่กลายพันธุ์ก็ไม่ลืมที่จะเข้ามาร่วมแจมศึกในครั้งนี้ พวกมันตั้งใจจะฆ่าพวกอีเทอร์นอลให้หมด จึงทำให้การต่อสู้มันท้าทายไปมากกว่าเดิม อิคาเลียส
ฮะ
ตั้งใจจะบุกไปหยุดเซอร์ซีแต่ถูกฟาโทสหยุดไว้ได้ ส่วนทีน่าและมัคคลีเธอ
เอ้ ย อืม
ดีเวียนแต่ถูกมันสกัดเอาไว้ได้จนทำให้มัคคลีหมดสติไป ทีน่าด้วยความแค้นเธอจึงตามดีเวียนเข้าไปในถ้ำและได้เกิดการต่อสู้กัน
อื ม
จะปลุกมาสู่พลังไฟเธอก็สวนกลับและหักคอทิ้งอย่างง่ายดาย
เอาละครับผมก็จบไปแล้วกันนะครับผมก็
ในตอนนี้
ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดซับ
ร่างกายของเซเลสเชียลได้ตื่นขึ้น
อะไรวะ
และเริ่มจะออกจากมันมี
อ่าเดี๋ยวนะ
มันมีนิ้วมือยักษ์ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำและส่วนหัวก็ค่อยๆปรากฏตามมาโลกทั้งใบกำลังเกิดรอยร้าว
ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากให้เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้ อะไรละ ถ้าเกิดอยากให้เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์มาเลยครับ
พวกอีเทอร์นอล มีเวลาไม่มากก่อนการอุบัตินี้จะสำเร็จขึ้น
ถ้าเกิดชอบก็
เซอร์ซีในตอนนี้ไม่รอช้าเธอได้เดินทางมาถึงส่วนกลางของร่างเซเลสเชียลแล้วก็เริ่มต้นการใช้พลังได้ทันที
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วก็ บาย
ขณะที่อิคาเลียสถูกพันธนาการ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย